วันพุธที่ร้านเด็กเลี้ยงแกะ
นี่นี่ใกล้โรงเรียนเลย
เหรอ
ใกล้ๆจะมาได้แล้วใกล้ๆเลย
มาไปแล้ว
จะฟ้องคุณครู
โอ้ช่วยเรียกให้ตึงมากเลย
โอ้ช่วยอีกทีก่อน เนี่ยเนี่ย
แข็ง
เอามันแข็ง
ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องปิดเลย
แบตหมดแบตนู่นหมด ถ่ายไม่ได้
ไม่คุยด้วยแล้วนะ
ว่าอะไร พี่ก็ไม่ไหวจะคุย
โลปิดซิมหมดแล้วอ่ะ ปิดซิมหมดแล้วอ่ะ เป็นคนมีดนตรีในหัวใจ แต่ฟังแล้วห้ามถอด
เออเออได้สิเลย